เสียงฝนเบาๆตกกระทบหลังคาโลหะของสนามบินสุวรรณภูมิในเช้าวันนั้น อากาศชื้นปนกลิ่นกาแฟจากร้านมุมโถง เสียงล้อกระเป๋าเดินทางกลิ้งไปมาระหว่างผู้คนหลายชั่วชาติ แต่มีกลุ่มหนึ่งที่ดูโดดเด่นเป็นพิเศษ ชายหญิงผมทองตาสีฟ้า ยี่สิบ คนเดินเรียงแถวกันเข้ามาอย่างเป็นระเบียบ เด็กเล็กจับมือพ่อแม่ไว้แน่น ผู้สูงวัยสองคนยิ้มละไมแม้ดูเหมือนจะเพิ่งเดินทางมานาน และทันทีที่พวกเขาผ่านช่องตรวจคนเข้าเมือง ทุกสายตาก็เริ่มหันมามอง นั่นใครกัน เสียงพนักงานแถวร้านแลกเงินถามเพื่อน เห็นข่าวยังครอบครัวชาวออสเตรเลีย ยี่สิบ คนที่กำลังมาเที่ยวไทยแบบยาว หก เดือนนะเขาว่าจะถ่ายสารคดีด้วย แต่สิ่งที่ทำให้ผู้คนรอบข้างประหลาดใจกว่านั้น ไม่ใช่แค่จำนวนคนในครอบครัว แต่คือรอยยิ้มที่พวกเขามีต่อทุกคน แม้คนแปลกหน้า แม้แม่บ้านทำความสะอาด แม้คนขับแท็กซี่ที่เพิ่งยื่นมือช่วยถือกระเป๋า หญิงสาวคนหนึ่งในกลุ่มชื่อ แคลร์ เธอมองรอบๆด้วยแววตาเปล่งประกาย ฉันรอวันนี้มานานมาก เธอพูดกับสามีเบาๆ ฉันอยากเห็นประเทศไทยของจริงไม่ใช่ในโทรศัพท์อีกต่อไป ชายหนุ่มยิ้ม แล้วเธอก็จะได้เห็น แต่ฉันว่ามันอาจจะเปลี่ยนชีวิตเราทุกคนก็ได้ เสียงเครื่องยนต์แท็กซี่ดังขึ้น พวกเขากระจายกันขึ้นรถห้าคัน มุ่งหน้าไปคนละทิศคนละทางในกรุงเทพ ไม่มีใครรู้เลยว่า ครอบครัวนี้จะกลายเป็นไวรัลทั่วโลกในอีกไม่กี่วันถัดมา คืนนั้นเองวิดีโอคลิปหนึ่งปรากฏใน TikTok หญิงสาวคนไทยชื่อ ฟ้าใส ถ่ายตอนอยู่ที่สนามบิน เธออัปโหลดคลิปสั้นๆ พร้อมแคปชั่น ใครก็ไม่รู้แต่ทำไมอบอุ่นจังเหมือนเจอครอบครัวจากหนังเลย ภายในไม่กี่ชั่วโมง คลิปนั้นถูกแชร์ไปมากกว่า ห้าแสน ครั้ง คอมเมนต์จากทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามา นี่คือครอบครัวอะไร พวกเขาดูเหมือนคนจากยุคเก่า แต่มีพลังแปลกๆ ฉันอยากรู้ว่าพวกเขามาทำไม หรือเป็นการถ่ายทำซีรีส์ลับของ Netflix แต่ในขณะเดียวกัน ชาวบ้านในย่านเก่าริมแม่น้ำเจ้าพระยาเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ มีรถตู้สีขาวคันหนึ่ง มาจอดหน้าบ้านไม้ริมน้ำทุกเช้า คนในรถคือชายต่างชาติคนหนึ่งจากครอบครัวนั้น เขามักจะลงจากรถ ถือกล้องตัวเล็ก แล้วเดินไปคุยกับคนขายข้าวแกงคนขายดอกไม้คนพายเรือ เขาไม่พูดไทยเลยแต่ยิ้มให้ทุกคน ป้าสีคนขายกล้วยแขกเล่า เขาบอกว่าอยากเรียนรู้ว่าทำไมคนไทยถึงยิ้มได้ทุกวัน สองสัปดาห์ต่อมา สื่อทั่วโลกเริ่มพูดถึงไทยฟีเวอร์ คำที่เกิดขึ้นเพราะคลิปของครอบครัวชาวออสเตรเลียตระกูลหนึ่ง ที่เริ่มอัปโหลดวิดีโอลง YouTube ชื่อช่องว่า twenty Hearts One Smile ในคลิปพวกเขาไม่ได้เที่ยวหรู ไม่ได้อวดของ แต่เดินตลาด กินข้าวแกง เล่นกับเด็กๆ ช่วยปลูกต้นไม้ในวัด และพูดประโยคเดียวทุกตอนจบ Thailand taught us how to feel human again เสียงบรรยายของหญิงชราคนหนึ่งในครอบครัวนั้นดังขึ้นในตอนหนึ่ง เรามาที่นี่เพราะเราอยากเข้าใจคำว่า ความสุขที่ไม่ต้องซื้อ แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้เลย คือเบื้องหลังการเดินทางครั้งนี้ ซ่อนความลับที่เปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล เพราะก่อนหน้าที่เครื่องบินจะออกจากซิดนีย์ ชายหัวหน้าครอบครัวชื่อ จอร์จได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง ไม่มีชื่อผู้ส่ง มีเพียงประโยคสั้นๆที่เขาอ่านแล้วนิ่งไปนาน If you want to find the truth about your bloodline, go to Thailand. เขาไม่ได้บอกใครในครอบครัว แม้แต่ภรรยา เขาเพียงเก็บจดหมายนั้นไว้ในกระเป๋าเสื้อ พร้อมตั๋วเที่ยวบิน และหัวใจที่เต็มไปด้วยคำถาม เช้าวันหนึ่งที่ตลาดน้ำอัมพวา จอจะนั่งมองหญิงชราไทยคนหนึ่ง เธอยิ้มให้เขาอย่างอบอุ่นราวกับรู้จักกันมานาน จอร์จรีบลุกเข้าไปถามผ่านล่าม คุณเคยรู้จักใครชื่อเอ็ดเวิร์ดฮัลโหลไหมครับ หญิงชราคนนั้นชะงัก แววตาเปลี่ยนทันที เธอวางตะกร้าขนมไว้ข้างตัว ก่อนพูดเสียงแผ่วว่า เอ็ดเวิร์ดคือชื่อพ่อของฉัน เสียงรอบตลาดเงียบลงในหัวของจอร์จ เขารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน หญิงชราที่อยู่ตรงหน้า คือคนไทย และเธอกำลังพูดชื่อเดียวกับบรรพบุรุษของเขาในออสเตรเลีย เป็นไปไม่ได้ เขาพึมพำ แต่หญิงคนนั้นกลับยิ้ม บางทีหัวใจอาจจำได้เร็วกว่าสมองนะลูก จากวันนั้นทุกอย่างเริ่มเปลี่ยน ครอบครัวทั้ง ยี่สิบ คนเริ่มเดินทางไปทั่วประเทศไทย พวกเขาไม่ได้มาถ่ายสารคดีอีกต่อไป แต่กำลังตามหาชิ้นส่วนของอดีต ที่เชื่อมโยงสายเลือดสองทวีปเข้าด้วยกัน ยิ่งพวกเขาเดินทาง ยิ่งเจอผู้คนที่เหมือนรอพวกเขามานาน ทุกเมืองทุกหมู่บ้านมีเรื่องเล่าของชายฝรั่งชื่อเอ็ดเวิร์ด ที่เคยช่วยชาวบ้านในสมัยสงครามโลก แล้วหายตัวไปโดยไม่มีใครรู้ชะตา และทุกครั้งที่พวกเขาได้ยินชื่อเอ็ดเวิร์ด เสียงหัวใจของจอร์จก็เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มถามตัวเองว่า นี่คือเรื่องบังเอิญ หรือเป็นโชคชะตาที่เรียกเขากลับมา ในคืนหนึ่งที่เชียงใหม่ ขณะฝนตกโปรยและอากาศเย็น ครอบครัวทั้ง ยี่สิบ คนนั่งล้อมวงรอบกองไฟ เด็กๆหลับไปบนตักของแม่ เสียงจิ้งหรีดดังจากทุ่งข้างๆ จอร์จหยิบจดหมายเก่าขึ้นมา มองมันในแสงไฟอ่อนๆ เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ บางทีฉันอาจไม่ได้มาเที่ยว หญิงชราไทยที่เขาเจอในอัมพวา ได้ฝากถ้อยคำหนึ่งไว้ก่อนจากกัน เมื่อเธอเข้าใจว่าไทยไม่ใช่แค่ประเทศ แต่คือความรู้สึกของการเป็นมนุษย์ เธอจะเจอสิ่งที่ตามหามาตลอดชีวิต จอร์จหลับตา เสียงฝนตกใส่หลังคาไม้ดังเป็นจังหวะ เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ใช่แค่ความบังเอิญอีกต่อไป รุ่งเช้าวันถัดมา หมอกบางลอยคลุมทั่วหุบเขาเชียงใหม่ เสียงระฆังวัดดังจากไกลๆ เป็นจังหวะช้าๆที่เหมือนพาให้หัวใจของทุกคนสงบ จอร์จตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง เขาเดินออกมาจากบ้านไม้ที่ครอบครัวพักอยู่ เท้าเปล่าสัมผัสพื้นดินเย็นชื้นจากฝนเมื่อคืน เขาเงยหน้ามองฟ้า และพูดเบาๆกับตัวเองว่า พ่อถ้าพ่ออยู่ตรงนี้ช่วยบอกฉันหน่อยว่าฉันมาถูกทางไหม เสียงนกกระเหว่าดังขึ้นจากยอดไม้ เหมือนคำตอบจากฟ้า และไม่นานหลังจากนั้น ชายชราคนหนึ่งในหมู่บ้านก็เดินเข้ามาหาเขา คุณคือคนที่กำลังตามหาคนชื่อเอ็ดเวิร์ดใช่ไหม น้ำเสียงของชายคนนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจ ผมชื่อสมชาย ปู่ของผมเคยพูดถึงฝรั่งคนหนึ่งที่ช่วยชีวิตเขาไว้ตอนสงคราม จอร์จหันมามองด้วยความตกใจ เขาชื่ออะไรครับ เอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดฮัลโหล สมชายเล่าว่า เมื่อกว่า เจ็ดสิบ ปีก่อน มีทหารออสเตรเลียคนหนึ่งถูกเครื่องบินยิงตกในป่าเหนือเชียงใหม่ เขาได้รับการช่วยเหลือจากชาวบ้าน แต่เพราะขณะนั้นเป็นช่วงสงคราม เขาไม่สามารถกลับประเทศได้ จึงอยู่ที่นี่แต่งงานกับหญิงสาวไทยคนหนึ่ง และหายตัวไปพร้อมครอบครัวหลังสงครามจบ ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหน สมชายพูด แต่คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านบอกว่าเขาทิ้งบางสิ่งไว้ คำพูดนั้นพาจอดไปยังสถานที่หนึ่ง วัดไม้เก่าแก่บนเนินเขาเล็กๆ เงียบสงบจนได้ยินเสียงลมพัดผ่านต้นโพ พระชรารูปหนึ่งเดินออกมาต้อนรับ ใบหน้าท่านเต็มไปด้วยรอยยิ้ม โยมคือหลานของคนที่ชื่อเอ็ดเวิร์ดใช่ไหม ครับหลวงพ่อรู้ได้ยังไง พระยิ้มบางๆ เขาเคยอยู่ที่นี่ช่วยบูรณะวัดนี้หลังสงคราม แล้วเขาฝากไว้สิ่งหนึ่งก่อนจากไป พระพาเขาเดินเข้าไปในกุฏิไม้ หยิบกล่องไม้สักเก่าๆออกมาวางตรงหน้า บนฝากล่องมีอักษรสลักเป็นภาษาอังกฤษ E H for my family when they return มือของจอร์จสั่น เขาเปิดกล่องช้าๆ ภายในมีเพียงสมุดบันทึกเก่า ภาพถ่ายซีดจางของชายหนุ่มฝรั่งในชุดทหาร ยืนข้างหญิงไทยในชุดผ้าซิ่น และเด็กทารกคนหนึ่งในอ้อมแขน ข้างใต้ภาพ มีประโยคเขียนด้วยหมึกที่แทบจะเลือนหาย If one day our children, s children come back here, tell them this land is also theirs. น้ำตาของจอร์จไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว เขาไม่รู้ว่ามันคือความเศร้า หรือความอิ่มเอมของหัวใจ แต่เขารู้แน่ ว่าเขาได้พบบ้านที่แท้จริงแล้ว หลายวันผ่านไป ครอบครัวทั้ง ยี่สิบ คนยังคงเดินทางต่อ แต่ไม่ใช่เพื่อค้นหาอดีตอีกแล้ว พวกเขาเริ่มบันทึกสิ่งที่ได้เรียนรู้จากปัจจุบัน ลูกสาวของจอร์จชื่อลิซ่า เริ่มอัปโหลดวิดีโอใหม่ในช่อง YouTube ในชื่อซีรีส์ว่า Lessons from the Land of Smiles เธอเล่าถึงสิ่งเล็กๆที่เธอเห็นในทุกวัน เด็กไทยแบ่งขนมให้เพื่อนโดยไม่ต้องพูด ชายแก่ยกมือไหว้พระก่อนออกจากบ้าน คนขับมอเตอร์ไซค์จอดช่วยลูกแมวข้างถนน ที่นี่ไม่มีใครบอกให้เราต้องยิ้ม เธอบอกในคลิป แต่คนไทยยิ้มเพราะเขารู้ว่าชีวิตมันมีค่ามากกว่าเงิน วิดีโอนั้นมียอดวิวทะลุสิบล้านภายในหนึ่งสัปดาห์ คนทั่วโลกเริ่มพูดถึงไทยฟีเวอร์ แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ไข้ของการท่องเที่ยว มันคือไข้ของความรู้สึกดี ที่ทำให้มนุษย์อยากกลับมาเป็นคนอีกครั้ง หนึ่งเดือนหลังจากนั้น ครอบครัวฮัลโหลทั้ง ยี่สิบ คน ได้รับเชิญไปออกข่าวทางสถานีโทรทัศน์ไทย พิธีกรถามจอร์จ คุณคิดว่าเมืองไทยให้อะไรกับคุณมากที่สุด เขายิ้ม ประเทศไทยไม่ได้ให้เราแค่ความทรงจำ แต่มันให้รากเหง้าที่เราลืมไปว่าเรามี ผู้ชมทั้งสตูดิโอนิ่งเงียบ ก่อนจะปรบมืออย่างยาวนาน แต่ระหว่างที่กล้องค่อยๆซูมออก หญิงชราในตลาดน้ำอัมพวาคนที่จอร์จเจอวันแรก นั่งดูข่าวอยู่หน้าทีวีเก่าในบ้านไม้ เธอยิ้มทั้งน้ำตา แล้วพูดกับตัวเองว่า เขากลับมาแล้วในที่สุด ภาพสุดท้ายของรายการวันนั้น คือรอยยิ้มของเธอ พร้อมเสียงบรรยายของลิซ่า บางครั้งเราต้องเดินทางข้ามโลกเพื่อกลับมาพบหัวใจของตัวเอง แต่เรื่องยังไม่จบ เพราะหลังจากรายการออกอากาศ มีจดหมายอีกฉบับหนึ่งถูกส่งมาที่โรงแรมที่ครอบครัวพักอยู่ ไม่มีชื่อผู้ส่ง บนซองเขียนเพียงว่า สำหรับจอร์จ Hello The Second Truth จอร์จเปิดจดหมายออก ภายในมีเพียงกระดาษแผ่นเดียว กับภาพถ่ายเก่าที่มีรอยฉีกขาดครึ่งหนึ่ง ข้อความในกระดาษนั้นสั้นมาก แต่ทำให้เขาชะงักนิ่ง เอ็ดเวิร์ดไม่ได้ตาย เขาเลือกจะอยู่ต่อในเงามืดเพื่อปกป้องบางสิ่งที่คนทั้งโลกไม่ควรรู้ จอร์จเงยหน้ามองท้องฟ้ากรุงเทพที่เริ่มมืดครึ้ม เสียงฟ้าร้องดังมาจากไกลๆ เขากำจดหมายนั้นแน่น และรู้ว่า นี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของ